วันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะฮะแถลงข่าวจับกุมผู้ชายคนหนึ่งชื่อสิทธิโชคศรีสวัสดิ์หรือว่าอู๊ดอายุ 32นะฮะของกลางเนี่ยสร้อยคอทองคำหนัก2บาทเส้นหนึ่ง สร้อยข้อมือทองคำหนัก2บาท2เส้น สร้อยข้อมือทองคำหนัก3บาท1เส้น เข็มขัดนาคหนัก13บาท1เส้น เงินสดอีก 30,000 บาทนี่นะฮะนายคนนี้ไม่ได้ไปปล้นร้านทองอะไรมานะครับ แล้วคนที่แจ้งความจับนายคนนี้ก็คือพี่สาวของเขาเองนะฮะคุณกมลทิพย์ศรีสวัสดิ์บอกว่าต้องแจ้งความจับเพราะว่า ไอ้น้องคนนี้มันไม่ไหวจริงๆฮะแล้วทรัพย์สินต่างๆนี่เป็นของใครของแม่แล้วได้มายังไงได้มาโดยการบีบคอแม่
อืม
แม่ก็คือคุณอารีศรีสวัสดิ์นะฮะบีบจนกระทั่งบีบคอแม่จนกระทั่งหมดสติ นะฮะแล้วก็ขโมยทรัพย์สินที่ติดตัวของแม่เนี่ยไปนะฮะไปขายเพื่อที่จะเอาเงินไปเที่ยว นี่นะฮะ ที่สุดแล้วเนี่ยพี่สาวทนไม่ไหวก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ครับ
ตอน 2 ทุ่มของวันที่ 24 พอ 5 ทุ่ม นายอู๊ดเนี่ยกลับมาที่บ้านตำรวจก็เลยเข้าไปจับ ก็สารภาพว่าลงมือทำร้ายแม่จริงนะฮะแล้วก็ขโมยทรัพย์สินไปนะครับ ที่ทำเพราะว่าต้องการหาเงินไปเที่ยวนะครับ คุณกมลทิพย์ที่เป็นพี่สาวบอกว่า คือทนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าน้องชายตูมีพี่น้องกันอยู่แค่2คนแต่น้องทำกับแม่แบบนี้เนี่ยครั้งนี้ถือว่ารุนแรงมากก็แสดงว่าครั้งอื่นต้องมีฮะ
อืม
ครั้งอื่นเนี่ยนะฮะ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย เคยวางยาเบื่อในกับข้าวให้พ่อกับแม่กิน
อืม
แล้วก็ให้พี่สาวกินด้วยแต่ตอนนั้นพี่สาวไม่ได้กินนะฮะพ่อแม่กินข้าวอยู่แล้วโดนยาเบื่อเข้าไปเนี่ย
อ่า
จนกระทั่งอาเจียนไม่หยุดอะ
อืม
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลให้หมอรักษา โอ้โหนี่นะฮะ กระทำกับพ่อแม่ของตัวเอง ทั้งวางยาเบื่อทั้งบีบคอแม่
ครับ
เพื่อจะเอาเงินไปเที่ยว
อืม
พี่สาวเนี่ยคิดถูกแล้วฮะที่แจ้งความ
ครับ
ให้ตำรวจมาจับ
ครับ
คือถ้าปล่อยไว้โทษนะวันหนึ่งเนี่ยไอ้นี่ถึงขนาดฆ่าแม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
นี่ที่ไหนนะฮะที่
ที่นนทบุรี
นนทบุรี
นะถ้าสมุทรปราการก็จะได้เข้าโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจ
ไอ้อย่างนี้มันก็
มีใช่ไหมโครงการนี้
ไม่น่าจะเอาอยู่นะ
นี่อ่ะ
ฝากลูกไว้กับตำรวจไง
โอ้
อันนี้โอ้โห อันนี้ฝากลูกเข้ามาในห้องขังเลย คุณบรรจงมีอะไร
มีกรณีความคืบหน้านะครับที่คนร้ายโจรกรรมวัตถุโบราณจากพิพิธภัณฑ์ชัยนาทมุนีที่จังหวัดชัยนาท
ครับ อืม อ๋อจับได้แล้วนี่ใช่ไหมฮะอืม
จับได้แล้วเพราะว่ามี อดีตรปภ.
อืม
ร่วมมือกันกับเจ้าหน้าที่ที่ยังคงทำงานอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์
อืม
คือเกลือเป็นหนอนนะ
ครับ
ฮะ ติดตามรายงานเรื่องนี้นะครับคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์เนี่ยนะฮะก็ไปดูนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยวางแนวทางในการคลี่คลายคดีนี้ยังไงถึงจับคนร้ายได้นะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับคดีขโมยวัตถุโบราณภายในพิพิธภัณฑ์จังหวัดชัยนาทแม้จะสามารถจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ได้แล้วแต่ยังมีของกลางอีกหลายชิ้นที่ถูกขายไปนะครับโดยเฉพาะงาช้างเก่าแก่ที่มีลักษณะเหมือนกับในภาพนี้นะครับที่ตำรวจยังต้องสืบสวนขยายผลเพื่อติดตามกลับคืนมาให้ได้ครับ คำรับสารภาพของอดีตรปภ.พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชัยนาทมุนี ยอมรับว่าได้ขโมยวัตถุโบราณในห้องคลังของพิพิธภัณฑ์รวมกว่า 59 ชิ้น และได้นำไปขายต่อให้กับพ่อค้าที่ตลาดนัดจตุจักร มีงาช้างคู่ใหญ่ขายได้ 420,000 บาท งาช้างคู่เล็ก 20,000 บาท ส่วนวัตถุโบราณชิ้นอื่นๆขายได้ทั้งหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
ตามใช้
แล้วนี่เอาตังค์ไปทำอะไรบ้างเนี่ย ซื้อรถ
ซื้อรถครับ แล้วก็เที่ยวเตะ
รถตำรวจยึดไว้แล้วใช่ไหม
ยึดเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือติดต่อทาง อินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ เราติดต่อขายกันตามตลาดอตกมั่งเจเจมอมั่งครับ แล้วตาม เนี่ยประมาณนี้
หลังตำรวจได้เบาะแสก็เริ่มต้นแกะรอยจากคำซักทอดของผู้ต้องหาทันที โดยมีพลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมารับผิดชอบด้วยตัวเอง และในที่สุดก็รู้จุดที่ผู้ต้องหานำวัตถุโบราณไปขาย จนสามารถนำงาช้างคู่ใหญ่และวัตถุโบราณกลับคืนมาได้รวม 16 รายการ พร้อมเตรียมขยายผลไปถึงแหล่งรับซื้อ
ครับที่เขาว่าเมื่อวานเนี่ยพอเรารู้เป้าหมายเนี่ยเราก็ได้ส่งทีมงานของชุดสืบสวนนครบาลลงไปประกบอยู่นะครับก็ผมก็คงให้นโยบายเขาว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเชื่อหรืออย่าเพิ่งไปเชื่อเท่าที่เขารับมาขอให้มีการตรวจสอบในรายละเอียดเดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการไปตรวจสอบ ในเรื่องหลักฐานอะไรต่างๆที่มีการรับซื้อและมีการจำหน่ายต่อไปนะครับ
มา16
ขณะที่อธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าแม้จะสามารถได้ของกลางคืนมาบ้างแล้วแต่ยังมีสมบัติของชาติชิ้นสำคัญที่ตำรวจยังต้องเร่งติดตามอีกหลายรายการ
สิ่งที่ได้คืนมานอกเหนือจากนี้ก็คือ ก็จะมีงาช้างอีกคู่หนึ่งที่ยังไม่ได้คืน แล้วก็มีพวก เครื่องสังคโลกคือเครื่องถ้วยจีนที่ยังเห็นมีอีกหลายหลายหลายชิ้นที่ยังไม่ได้คืน ตอนนี้ได้คืนมา16ชิ้นไอ้ที่เหลือเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวก็คงเป็นกระบวนการของการสอบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ
คดีนี้ตำรวจได้ตั้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่นที่เป็นพระพุทธรูปหรือวัตถุในทางศาสนาหรือทรัพย์สินที่เก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติ ซึ่งจากนี้จะเร่งลงพื้นที่เพื่อติดตามของล้ำค่าทั้งหมดส่งกลับคืนพิพิธภัณฑ์พร้อมฝากเตือนถึงผู้รับซื้อให้ประสานคืนของกลางกับเจ้าหน้าที่ไม่เช่นนั้นอาจเข้าข่ายความผิดรับซื้อของโจร ขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก DTAC สมชัยหวนหอมถ่ายภาพนิกรยิ้มสวัสดิ์เนชั่นทีวีรายงานครับ